ปิ่น เก็จมณีเคลื่อนไหวกลางไอจีหมูพิมพกาหลังประกาศบล็อกนายใบเฟิร์นเอง เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตต่างฮือฮาเมื่อเหล่าชาวโซเชียลต่างสงสัยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เมื่อตัวแม่รุ่นใหญ่อย่าง หมูพิมพกา unfollow ใบเฟิร์นพิมชนก แฟนของลูกชาย นายณภัทร รวมถึงทางด้านลูกชาย นายณภัทรท่ามกลางความงงของแฟนคลับ และเมื่อไม่นานมานี้ชาวเน็ตตาดีเห็น ใบเฟิร์นพิมชนก unfollow แม่หมูพิมพกา คุณแม่ของแฟนหนุ่มแล้วเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้ แม่หมูพิมพกา ได้ unfollow ลูกชาย นายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนก ไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดทางด้าน แม่หมูพิมพกา โพสต์ครั้งแรกหลังโดนจับตา unfollow โดยทางด้าน แม่หมู พิมพกา ได้โพสต์ข้อความผ่านไอจีเอาไว้ว่า ไปกันใหญ่แล้ว ใครจะ unfollow ใคร แล้วไง ไม่มีลูกคนไหน unfollow แม่ทั้งนั้นแม่บล็อกเอง แค่บล็อกเว้ยบล็อกเพื่อนลูกทีมงานลูกทุกคนบล็อกมาหลายอาทิตย์แล้วเพิ่งรู้เหรอ เพราะแค่ยังไม่อยากเห็นเห็นแล้วมันอดไม่ได้ที่จะเข้าไป ยุ่งงานลูกเขาตอนนี้แม่อยากพัก เดี๋ยวจะผิดไอจีตัวเองไปเลยจะได้จบจบนะ บ้าบอทั้งนักข่าวทั้งคนเมนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชิญทีมเผือกไปบ้านอื่นก่อนนะคะ ซึ่งงานนี้ทางด้าน ปิ่น เก็จมณี เคลื่อนไหวหลังแม่หมูพิมพกาประกาศบล็อกลูกชายแฟนลูกชาย ทีมงานลูกเองทั้งหมด โดยงานนี้ทางด้านปิ่น เก็จมณีได้เข้ามากดไลค์ที่โพสต์ของคุณแม่ด้วย